สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสีดอน้องเพชรนะคะใช่ไหมคะก็มาชมตอนต่อไปนะคะ มารับน้องนะคะ ขึ้นฝั่งนะคะ ตอนนี้ น้องเพชรกับพี่พลอยนะคะว่ายน้ำนะคะ ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ พาลูกชายนะคะ มาเล่นน้ำด้วยนะคะ ลูกชายคนเล็กนะคะ ติดโควิดนะคะ ตอนนี้ลูกชายคนเล็กติดโควิดอยู่นะคะ ก็กักตัวอยู่ ไปพักรักษาตัวนะคะ อยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่นะคะ ลูกชายคนโตก็เพิ่งกลับมาบ้านเมื่อวานนะคะ ตรวจ ATK รอบสองนะคะ ไม่พบเชื้อนะคะ ก็พาน้องนะคะ มาเล่นน้ำด้วย ขึ้นมาแล้วนะคะสองพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงเนาะสบายตัวหรือเปล่านะคะ คงจะสบายตัวมาก ๆ เลยนะคะ ลอจูงอ่ะ โอ้ โอ้
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ควรสังเกต <laughs> สังเกตท้อง สังเกตท้องแม่พลอยนะคะ เหมือนกระดุกกระดิกกระดึกยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่ดูท้องอ่ะ ท้องไอ้นี่อ่ะ
ไปไหน เอ้า
เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้องน่ะ
นี่เหรอ
อืม
ฮะ
เออ
คิดเองนะ
แรงอยู่
ฮะ
แรงอยู่
อ๋อ เอ๊ะ
ลองเอาเพชรลงไปเอาเพชรไปมัดแล้วลองลงน้ำดูสิพลอยเชือกเดียว
ลงมาลงแค่นี้พอ ลงมาดิ
ฮะงาซาจู
พอแล้ว ไม่ได้มันดิ้นแรงนะ
อืม
เอ้า ดิ้นอีกไหม
ฮะ
ดิ้นอีกไหม
ก็ตุกตุกออกมาเลยอะ
ฮะ
แบบ กระดุกกระดิกเลยอะ
โอ้มาพอมา ไหนไหมเฮ้ยเฮ้ย เออ
เพราะมันไม่ได้หายใจก็คือแบบ ข้างล่างอ่ะ
ไอ้
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างท้องอ่ะไม่ใช่ตรงข้างบนอ่ะ
เรียนมา
ก็ลุ้นๆนะคะแม่ค่ะก็ภาวนานะคะอยากให้แม่พลอยนะคะมีเจ้าตัวน้อยนะคะออกมาให้พ่อควานแม่ควานนะคะชื่นชมยินดีนะคะแล้วก็ให้แม่แม่ FC นะคะได้ ชื่นชมด้วยนะคะแม่พลอยจริงไหมเนาะนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนรอความหวังนะคะจากแม่พลอยอยู่ สองพี่น้องตัวเท่ากันแล้วนะคะตัวเท่ากัน
ไอ้ถอยมา
เจ้าเพชร คงจะสบายตัวนะคะได้ลงมาเล่นน้ำผ่อนคลายสบายตัวทั้งสองพรุ่งนี้มาไหมคะ
มามั้งดูครับ
<laughs> ก็ไม่ต้องมาทุกวันก็ได้นะคะพ่อควานก็คือแบบพาน้องมาบ้างเนาะ ถ้ามาทุกวันก็อาจจะ เหนื่อยนะคะจะเหนื่อยทั้งพ่อควานด้วยนะคะแล้วก็ อาจจะเหนื่อยทั้งน้องๆด้วยนะคะที่เดินไปกลับนะคะทุกวัน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะแต่ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะคะร้อนจริงๆถ้าอยู่แต่ในโรงช้างก็คือแบบโอ้โหขนาดแค่คนยังแบบ อยู่ยากเลยนะคะอยู่ยากลำบากนะคะแล้วน้องนะคะก็คือไม่รู้จักพูดนะคะไม่รู้จัก แสดง อาการ นะก็อีกสัก
มา
อาทิตย์หนึ่งมา 2-3 ครั้งนะคะก็ยังดีนะคะ จะขึ้นไปไหนคะไอ้หนุ่มหน้าการ์ตูน
มา เร็วเอา
<laughs> ไหนเสื้ออยู่ไหน ฮะใส่เสื้อเอาแกนนอนมาให้แม่
มาเดินมา
สหับยง เอาเดี๋ยวจะให้ลูกชายนะคะขึ้นตัวหนึ่งขึ้นแม่พลอยเลิกข้อซะ ก็โตขึ้นไปก็ต้องช่วยแม่ช่วยพ่อนะคะก็มีแต่ลูกชายนะคะ
แล้ว ไป
ก็ก้อย ก็ก้อยเด้อก็
เอา
เอา <laughs> ขึ้นไปแล้วนะคะก็จะช่วยกันบังคับ จะได้ ไม่ต้องระวังมากนะคะ
เอาขาไว้ข้างหลังขาเอาไว้หลังเชือก
กลับบ้านกันนะคะ สองพี่น้อง
นั่งเหยียบไปข้างหน้านั่งเหมือน
<laughs> โอ้
โอ้ควายเลยยังไม่รู้อะไรเลย
โอ้ เพชรเดิน กระจุอักลัว เป็นไร
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ควานก็จะ ขี่รถตามนะคะเดี๋ยวไปเอารถก่อน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปด้วยนะคะ แล้วก็ <laughs> ถือกล้องไปด้วย อันนี้ก็พลายแม่แกนะคะ ก็จะมา พักนะคะ มาผูกไว้นะคะ ที่วังทะลุเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปดักพี่เพชรพี่พลอยด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปรอด้านหน้า ถ้าอากาศร้อนๆนะคะ ก็อยากพาน้องๆนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ ในแม่น้ำนะคะ ให้เขาได้แบบสบายใจนะคะ ไม่หงุดหงิดนะคะ ได้เล่นน้ำด้วยนะคะ ได้อยู่กับน้ำช่วงกลางวันนะคะ พอช่วงเย็นก็จะพาน้องๆกลับบ้านนะคะ นี่นะคะกำลังเดินทางมา ก็เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะแม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามชมช่องสีดอน้องเพชรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ